SSD มีวันหมดอายุด้วยเหรอ แล้วเลือกแบบไหนให้คุ้ม เคยไหมคะซื้อ SSD มาแพงมาก นึกว่าจะอยู่ได้ตลอด แต่พอใช้ไปไม่กี่ปีเท่านั้นแหละ เครื่องอืดเครื่องช้า แล้ว SSD เนี่ยมันมีวันหมดอายุด้วยเหรอ แล้วควรเลือกแบบไหนให้คุ้มที่สุด คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ดูจบรู้เรื่องแน่นอน ใช่ค่ะ SSD มีวันหมดอายุจริงๆ แต่ไม่ใช่แบบกล่องนมนะคะ ที่พอถึงวันหมดอายุแล้วมันจะเสีย SSD จะค่อยๆ เสื่อมประสิทธิภาพไปเรื่อยๆ ตามการใช้งาน SSD มีกี่แบบเลือกแบบไหนให้คุ้ม ก่อนอื่นเลยต้องรู้ว่า SSD มันไม่ได้มีแค่แบบเดียวที่เสียบปุ๊บ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันหมด จริงๆ แล้ว SSD มีหลายแบบ อาจจะแบ่งตามรูปร่างหรือว่าช่องเสียบก็ได้ หลักๆ ที่เจอกันบ่อยจะมี 3 แบบด้วยกัน แบบแรก SSD 2.5 นิ้ว แบบ SATA หน้าตาของตัวนี้จะคล้ายๆกับฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าเลยค่ะ เสียบกับสาย SATA ธรรมดาใช้งานกับคอมรุ่นเก่าๆ ได้สบายเลย ข้อดีคือราคาถูกใช้แทนฮาร์ดดิสก์ได้เลย แต่ข้อเสียคือความเร็วค่อนข้างช้าถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆ แบบที่ 2 M.2 แบบ SATA นั่นเองค่ะ หน้าตาจะเป็นแผ่นแบนๆ ยาวๆ คล้ายๆแรม เสียบกับช่อง M.2 บนเมนบอร์ด แต่ถึงจะเสียบกับ M.2 ความเร็วก็ยังเท่ากับ SATA อยู่ดี อันนี้หลายคนชอบเข้าใจผิดว่า M.2 ทุกตัวจะแรงเท่ากันหมด ไม่ใช่นะคะ ต้องดูว่าเป็น SATA หรือว่า NVMe ด้วย และแบบสุดท้ายที่แรงที่สุดนั่นคือ M.2 NVMe นั่นเองค่ะ ตัวนี้เสียบกับช่อง M.2 เหมือนกัน แต่ใช้ความเร็วผ่าน PCIe แทน เหมาะมากสำหรับใครที่อยากได้เครื่องบูตไว โหลดไว เล่นเกมหรือว่าตัดต่อได้เร็วๆ แนะนำถ้าเมนบอร์ดรองรับ M.2 NVMe และงบถึงให้จัด NVMe ไปเลยค่ะ เร็วกว่า SATA หลายเท่า ไม่ว่าจะเป็นโหลดเกม เปิดเครื่องหรือว่าตัดต่อ 2. แบ่งตามหน่วยชนิดความจำ ทีนี้นอกจากรูปร่างของ SSD ยังมีชนิดของชิปข้างในอีกด้วย ซึ่งอันเนี้ยล่ะค่ะจะเป็นตัวกำหนดว่า SSD ตัวนี้จะทนหรือว่าใช้งานได้นานแค่ไหน เขาเรียกกันว่าประเภทของ NAND Flash Memory เริ่มจากแบบที่ถูกก่อนเลย คือ QLC QLC จะเก็บข้อมูลได้เยอะ แต่เขียนทับได้น้อยมาก เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานเบาๆ ไม่ได้เขียนไฟล์เยอะ เช่น เปิดเครื่องหรือว่าเข้าเว็บบ้างนิดหน่อย ถ้าใช้ถึกๆ หรือว่าเล่นเกมบ่อยก็อาจจะเสื่อมเร็ว ต่อมาคือ TLC อันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวกลางที่คุ้มค่าที่สุด เขียนทับได้เยอะมากกว่า QLC พอสมควร และราคาก็ไม่แรงมากอีกด้วย พูดง่ายๆเลย คนส่วนใหญ่ใช้ตัวนี้แหละ ไม่ว่าจะเล่นเกมทำงานตัดต่อก็ยังไหว และแบบสุดท้ายที่ทนที่สุดก็คือ MLC เขียนได้เยอะทนที่สุดเหมาะกับการทำงานหนักๆ เช่น render วิดีโอทำงานเซิร์ฟเวอร์ แต่ตอนนี้ MLC ก็เริ่มหายากแล้วค่ะ เพราะว่าต้นทุนสูงผู้ผลิตไม่ค่อยทำกันสักเท่าไหร่ สรุปง่ายๆให้ฟังเลยนะคะ ใช้งานทั่วไป TLC คือดีที่สุด ใช้งานเบาๆ งบน้อย ให้เลือก QLC แต่ไม่แนะนำให้เขียนไฟล์บ่อยๆ ใช้งานหนักๆ ให้เลือก MLC ทนสุดแต่ราคาสูงหาซื้อยาก เพราะฉะนั้นเวลาเลือก SSD อย่าดูแค่ความจุอย่างเดียวนะคะ เลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเราจะได้ใช้นาน คุ้ม ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย แล้ว SSD หมดอายุได้ยังไง คนส่วนใหญ่หลายคนเข้าใจผิดว่าใช้ SSD ได้ตลอดแต่จริง ๆ แล้วมันมีวันหมดอายุค่ะ เพราะว่า SSD เขียนข้อมูลได้จำกัดรอบ ทุกครั้งที่เราลบไฟล์เซฟไฟล์ มันคือการเขียนข้อมูลลงเซลล์ไฟฟ้า และเซลล์แต่ละอันสามารถเขียนได้แค่รอบเดียวเท่านั้น พอถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มเสื่อม เขียนได้ช้าลง หรือว่าเขียนไม่ได้เลย TBW คืออะไร เข้าใจแล้วจะเลือก SSD เก่งขึ้นทันที TBW คือ Terabyte Written เป็นตัวเลขที่บ่งบอกว่า SSD ตัวนี้เขียนข้อมูลรวมได้กี่เทราไบต์ก่อนที่มันจะเสื่อม ตัวอย่างง่ายๆนะคะ SSD ที่มี 500 GB มี TBW 300 เทราไบต์นั่นแปลว่าเขียนข้อมูลทับได้ถึง 300 เทราไบต์ถ้าใช้งานทั่วไปเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 20 จิก สามารถใช้ได้เกิน 15 ปียาวๆเลยค่ะ ดูแล SSD ยังไงให้ใช้ได้นาน 1. อย่าเขียนไฟล์บ่อยเกินไป เช่น Copy วิดีโอสลับกันไปมาเยอะๆ 2. อย่า defragment เด็ดขาด 3. ใช้โปรแกรมเช็คสุขภาพ SSD เช่น Crystal Disk Info 4. แบ่งใช้ฮาร์ดดิสก์ไว้เก็บไฟล์ถาวร แล้วใช้ SSD ไว้รันโปรแกรม สรุปแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะ SSD มีวันหมดอายุจริง เพราะว่าเขียนไฟล์ได้จำกัด เลือก SSD ให้ตรงกับงาน เช่น M.2 NVMe เหมาะกับคนที่ต้องการความเร็ว ดูประเภทของ NAND ดูความจุ ดู TBW ให้เหมาะสม และอย่าลืมดูแล SSD ให้ดี จะได้อยู่กับเราไปนานๆ และถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครที่อยากให้ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับ SSD งบเท่าไหร่ รุ่นไหนคุ้มที่สุดในปี 2025 คอมเมนต์ไว้เลย The Tower Computer เราจัดให้ตามงบครบจบทุกความต้องการ